ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดจันยานกดเยอะๆนะคะดิฉันเอา intro ที่ขึ้นมาเพราะว่าตะกี้นั่งคุยกับทนายตั้มแล้วก็นั่งหัวเราะกันในเรื่องบางเรื่องนั้นนะคะก็เลยเออคิดถึงตั้มเอารูปตั้มเอาคลิปตั้มขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดู เส้นทางสู่ตะแลงแกงนะคะ episode สุดท้ายคืออันที่สี่มูลเหตุจูงใจหรือแรงจูงใจในการก่อเหตุนั่นเองไปดูกันค่ะว่าตรรกะของดิฉันดิฉันมองเรื่องนี้อย่างไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าดิฉันคิดว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไรเรามาพูดกันคร่าวๆเกริ่นกันนำนิดหน่อยแต่เดี๋ยวขอทาปากนิดนึงนะคะ ปากไม่แดงเดี๋ยวแรงไม่มีในไหนขาก็ง่อยเปรี้ยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องเอาปากแจ๋วไว้ก่อนค่ะทาปากแป๊บหนึ่ง วันวันหนึ่งโตแหลหนักขึ้นทุกวันอียาน ค่ะคือคดีนี้มีหลายคนบอกว่า มันมีปัญหาใหญ่อยู่อันหนึ่งในเรื่อง ของการก่อเหตุร้ายอะไรพวกนี้เรามักจะต้องมองหามูลเหตุจูงใจอะไรก่อนบางคดีเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่ามูลเหตุจูงใจมันคืออะไรยังไงแต่บางคดีมันไม่ชัดอย่างเช่นคดีนี้นี่นะคะแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเพราะคนที่รู้ว่า อะไรเป็นแรงจูงใจให้เขาก่อเหตุจริงๆจริงๆแล้วมันจะมีอยู่แค่คนเดียวคือคนก่อเหตุนั่นแหละค่ะ ในส่วนของเราก็ต้องใช้ หลักฐานพยานแวดล้อมอะไรทุกอย่างแล้วพยายามคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำไป เพราะอะไร ทำไมถึง ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้เป็นตรรกะส่วนตัวเพราะว่าทาง ตำรวจหรือทางสืบสวนสอบสวนเองก็ยังชี้ชัดลงไปไม่ได้แต่มีความเชื่อว่า ก่อเหตุ ก่อนที่จะพลั้งมือนะคะการที่เข้าไปใกล้เด็กอะไรอย่างเงี้ย ทางตำรวจเนี่ยมองทำนองว่าเหมือนกับจริงๆไม่ได้ปรารถนาร้ายหรอกอยากจะพาเด็กไปเที่ยวด้วยแต่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทำให้เด็กร้องแล้วก็เลย ตกบันไดพลอยโจรเพื่อที่จะอะไรยังไงแต่สำหรับตัวดิฉันดิฉันไม่ค่อยเชื่อในส่วนที่ว่า แค่คิดว่าจะ พาเด็กไปด้วย ก็เลยไปเอาเด็กมาตรงนี้เนี่ยมัน สำหรับดิฉันดิฉันมองว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลแต่ดิฉันเชื่อในจุดของหลงออกมาก่อน ร่องรอยรอยเท้าที่หลายคนพยายามพูดว่าหมาเดินวกวนมีลักษณะการเดินวกวนเหมือนกันหลงอันนี้มีร่องรอยตรงนี้ดิฉันเชื่อ พอมาถึงจุดหนึ่ง ถึงได้มาเจอเอากับเพชฌฆาตเข้าให้ แล้วก็เลยเกิดเรื่องพลั้งมือจากนั้นก็ที่เหลือก็เป็นเจตนาเล็งเห็นผลคือพอพลั้งมือแล้วต้องการจะปกปิดความผิดตรงนี้ แต่จุดที่เราสงสัยกันว่าคือเข้าไปหาเด็กจนเกิดการพลั้งมือเนี่ยมันคืออะไร ตรงนั้นสำหรับดิฉันมันคือมูลเหตุจูงใจนะคะ เดี๋ยวภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้มันยังไม่ใช่มูลเหตุจูงใจที่แท้จริง ไปดูภาพกันก่อน แล้วดิฉันจะบอกว่ามูลเหตุจูงใจสำหรับดิฉันว่าทำไมไอ้พวยก่อเหตุเนี่ย มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่มันเกี่ยวข้องกับสามภาพที่ให้ดูนะคะ ค่ะทั้งสามภาพนี้นะคะภาพแรกคือเหล็กไหลนะคะสองภาพเราคงพอจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเชื่อทางพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อะไรทั้งหลาย แต่สำหรับดิฉันเนี่ยดิฉันไม่ได้มองว่าไสยศาสตร์หรือตัวเหล็กไหลเป็นมูลเหตุจูงใจมูลเหตุจูงใจเบื้องต้นเลยก็คือ ความจนมันน่ากลัว คำพูดนี้คนที่พูดคนแรกๆใช้คนแรกๆก็คือ เอ่อฤาษีคัมภีร์ ซึ่ง ใช้การ เข้าฌานสมาธิบูบหนึ่งแล้วก็พูดคำนี้ออกมาว่ามูลเหตุจูงใจมันคือความจนมันน่ากลัวทีนี้ไอ้ความจนที่น่ากลัวเนี่ย ก็คือเมื่อเรากลัวเราต้องหาทางแก้ ทางแก้คืออะไรคะแก้ความจนก็คือหาทางที่จะร่ำรวย ร่ำรวยในตรงนั้นเนี่ย มันคงไม่ได้มาจากการกรีดยางการปิ้งไก่ขายเพราะว่าเขาทั้งกรีดยางรับจ้างกรีดยางยางของตัวเองปิ้งขายไก่ขายแล้วก็ยังไม่ร่ำรวยเพราะเงินที่หามาได้ขยันหาเงินได้เยอะแต่เงินมันหมดไป ตรงไหนมันลงขวด มันลงการพนันมันลงหวย เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันมองแล้วก็ จำได้ไหมคะว่าไอ้ไหลเนี่ยแรกๆมันก็พูดว่าไอ้พวยต้องการจะเอาเด็กไปบูชายันเอาเส้นผมเอานั่นเอานี่ไปทำของขลังเพื่อที่จะให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นมาเอาไปหาเหล็กไหลเอาไปนู่นไปนี่ไปทำของขลัง หลังจากนั้นพอมัน ไม่พอใจสาวิตรีกลายเป็นว่าคนที่บ้าไสยศาสตร์ติดการพนันอยากเป็นเจ้ามือไฮโลก็คือสาวิตรีสาวิตรีต้องการที่จะเอาลูกไปด้านไหนกับใครเอาลูกไปทำของของขลังเพื่อที่จะให้ของขลังนั้นเสริมบารมีเสริมบุตรตัวเอง ในการเป็นเจ้ามือไฮโล ตรงนี้มันมีเขานิดนึงค่ะเพราะคนที่ติดเล่นไฮโลติดการพนันคือใคร ไอ้พวย ไอ้พวยชอบยักษ์ ตรงจุดเนี้ย มันไปประกอบกับว่ามันมีเรื่องราว ว่า ผัวเมียคู่เนี้ยไปดูดวงคือเขาเชื่อหมอดูมาก ไปดูดวงก็มีหมอดูนี่ได้ทำนายเอาไว้ว่า จะเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์ร้ายแล้วก็ เหมือนกับผัวเองเนี่ยก็จะต้องรับผลจากเหตุการณ์ร้ายนั้น แต่เหตุการณ์อันนั้นมันไม่ได้ร้ายอย่างเดียว แต่มันให้คุณกับชัยพลด้วย จะได้อะไรมามากพอคุ้มกับความร้าย เพราะฉะนั้นพอเกิดเรื่องน้องชมพู่เสียชีวิตแล้วสิ่งที่เขาได้คืออะไร ความร่ำรวยเงินทองมีคนมาสงสารมีคนมาให้มีคนมาบริจาค สองคนผัวเมียโดยเฉพาะคนเป็นเมีย แจกบัญชีตัวเองหลังบ้าน เอฟ ซี คนไหนมาขอก็ให้ไปหมด เพื่อที่จะได้เงินมาจากความสงสารตรงนั้นนะคะ มันเลยเข้าเขามากว่าความเชื่อที่เขามีกับ เรื่องของหมอดู แล้วก็เลยคิดว่ามีความพยายาม ที่จะ หนีความจนเพราะกลัวความจน ต้องหาอะไรมาทำให้ความจนมันสลายไปเรากลัวผีเราจะชูมึงอย่าเข้ามานะกูมีพระ ถ้ามีความจนเข้ามา เราอาจจะชูนวด เหล็กไหลมึงอย่าเข้ามานะ กูมีของขลังที่จะ จัดการกับความจน นั่นแหละค่ะตัวนี้เป็นตัวมูลเหตุจูงใจที่ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันเกิดเพราะสิ่งนี้โดยเฉพาะเรื่องเล่าลือว่ามีการเข้าพื้นที่มีการรับออเดอร์เรื่องเหล่านี้ไอ้ไหลเป็นคน ที่เปิดความคิดให้คนอื่น ว่ามีคนเข้าพื้นที่และคนคนนั้น ก็เป็นคนที่หาของขลังเป็นคนที่ใกล้ชิดกับชัยพลหาของขลังรับออเดอร์ อยากมีคนอยากได้เหล็กไหล มีการจ้างวานห้าหมื่นถามว่าเงินห้าหมื่นจะทำให้ร่ำรวยไหม จริงๆมันไม่ได้ทำให้ร่ำรวยหรอกค่ะแต่สำหรับพวกเขาในตอนต้นมันก็เป็นเงินมากอยู่พอสมควรแต่ที่คาดหวังก็คือว่าถ้าได้ส่วนของ สิ่งที่จะทำให้ความจนหวาดกลัว เขาก็จะมีมากกว่าห้าหมื่น แล้วมันก็เป็นจริง ดังนั้นไอ้ตรงที่พลั้งมือเนี่ยดิฉันถึงเชื่อว่าเขาไม่ได้มีเจตนา จะเอาไปบูชายันจะเอาไปอะไรยังไงหรอกค่ะดิฉันไม่เชื่อตรงนั้นนะคะ แต่ต้องการอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปบำบัดทำให้ความกลัว ทำให้ความจน มันหวาดกลัวและก็ไม่เข้ามารุมล้อมพวกเขาอีก นั่นก็คืออะไรบางอย่างที่ น้องชมพู่เป็นเจ้าของ ทำไมต้องเป็นน้องชมพู่ก็คือหนึ่งวันเดือนปีเกิดสองคือความประจวบเหมาะเรารู้กันว่าเหล็กไหลเนี่ยสามารถจะเรียกหาตามความเชื่อของคนที่นั่นนะนะคะ ได้ด้วยเส้นผมหรืออะไรของเด็กที่เป็นผู้บริสุทธิ์ เอาไปเรียกเหล็กไหลเอาไปตัดเหล็กไหลแล้วพอได้เหล็กไหลมาก็จะสามารถเอาไปทำอะไรที่ ดึงดูด ให้เกิดเงินทองตามเข้ามาทีหลังนะคะ โดยเฉพาะ การเอาเส้นผมไปทำนวด นวดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ว่าพอคล้ายๆกับเมตตามหานิยมด้วยล่ะ พูดไปอะไรก็เชื่อถ้าสมมุติว่า เราได้อะไรอย่างนี้มาแล้วสามารถที่จะพอเอาไปเล่นพนันแล้วจะเป็น อะไรที่ดลบันดาลให้เราเล่นชนะเล่นชนะเล่นชนะเงินมันก็จะได้มาด้วยประการฉะนี้ดังนั้นดิฉันเลยเชื่อว่ามูลเหตุจูงใจจริงๆคือความจนนั้นน่ากลัวค่ะเขาเลยต้องการหาของ ขลังของสำคัญของอะไรบางอย่างที่ต้องได้มาด้วยพิธีกรรม ทางไสยศาสตร์ เพื่อที่จะมาทำให้ความกลัวนี่กริ่งเกรงและไม่กล้าเข้าใกล้เขา สิ่งนั้นก็คือ อะไรบางอย่างที่น้องชมพู่มี แต่การมันไม่เป็นอย่างที่คิดหลังจากนั้นหลังจากพลั้งมือมันจึงเป็นการเจตนาเล็งเห็นผลเพื่อที่จะปกปิดความผิด แล้วพอ มันเกิดขึ้นแล้วเขาเริ่มเห็นว่าเฮ้ย มันได้ผลนี่หว่าเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับฉันทุกคนสงสัยฉัน แต่ก็มีคนสงสารฉันแล้วก็ให้ฉัน มันคุ้มค่ามากเลยที่จะดำเนินการอย่างนี้ต่อไปแล้วมันก็ตรงตามที่ คำทำนายของหมอดูว่าไว้ด้วยทุกอย่างมาเลยเป็นไป ตามนี้ตามที่เราเห็น ในส่วนเรื่องหลังๆเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมที่บ่งบอกให้รู้ว่า มูลเหตุจูงใจที่ดิฉันว่ามันน่าจะจริงเพราะความเชื่อถือในเรื่องโชคลางเครื่องรางของขลังพิธีทางไสยศาสตร์เราเห็นชัดเจนจากกรณี เผาศพน้องแล้วเออไม้ข่มเหงเนี่ยไปไหม้ไฟซะก่อน เลยทำให้มองว่าเด็กคนนี้มีความขลังจริงๆ แล้วไม่ยอม อยู่ใต้การสะกด ดังนั้นอากับกริยาอะไรหลายอย่างของชัยพลจึงทำให้เราเห็นว่า เขา เผชิญกับความกลัวจริงๆแต่ความกลัวนั้น กลับทำให้เขาร่ำรวยมากขึ้นกลับทำให้เขามีคนสงสาร แต่ตอนนี้ เราจะเห็นว่า คนสนับสนุนน้อยลง แล้วก็ ผลคำพิพากษาที่ออกมาของศาลชั้นต้นเนี่ยมันทำให้ เอฟ ซี บางกลุ่ม เริ่มสงสัย ยิ่งตอนนี้วิกฤตศรัทธาตั้งแต่เกิดเรื่องของป่าช่างแม่ง มันทำให้ เอฟ ซี หลายคนตั้งคำถามวิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับ เพื่อนฝูงที่เคยอยู่ใกล้กันอย่าง เน่งเมเด อย่างชัยและสาวมนต้องออกไปหลายๆคน ขบวนการขั้นตอนการพิจารณาคดีหลายๆอย่างมันทำให้เราหลายคนเริ่มปักใจเชื่อ ว่าถ้าไม่ทำผิดแล้วคุณจะซื้อพยานทำไมคุณจะออกอาการอย่างนี้ทำไมยิ่งตอนนี้ ชัยพลออกอาการค่อนข้างมากนะคะ จะดูจะหงุดหงิดจะทะเลาะกับคอมเมนต์บ่อยมากโดยเฉพาะคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ที่มาถามเรื่องเมื่อไหร่จะเข้าบ้านใหญ่ยี่สิบปีว่าอะไรยังไงทุกอย่างมันมันสะดุดใจชัยพลมากเพราะมันเป็นไปตามคำทำนายด้วยว่ามันจะดีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นมันก็จะเสื่อมมันเป็นไปตามคำทำนายอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูต่อไปครับแต่ที่แน่ๆยิ่งใกล้วันที่จะมีกำหนด ในการอ่านคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ ชัยพลกับสมพรมีอาการสมพรเรายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ชัยพลเราจะเห็นชัดสมพรเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นตรงที่ว่า อืม เหมือนกับเขาคิดว่าเขารอดไประดับหนึ่งเพราะเขาผ่านศาลชั้นต้นมาได้ แต่ก็อย่าลืมว่าอุทธรณ์ แม้ว่า โทษของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าสามปีแต่มันขออนุญาตขออุทธรณ์ได้ถ้ามีใครรับรองตรงนั้น ดังนั้น ไม่ใช่สาวิตรีสิสมพรก็ยัง อยู่ในห่วงอันตรายอยู่นะคะก็ต้องดูกันต่อไป โดยเฉพาะตอนนี้จากการเปิดเผยของนงเนี่ยทำให้รู้ว่า คนอย่างใหม่ชาละวันที่มีนั่นมีนี่มาได้เอกสารอะไรมาจากไหนและการที่ดิฉันจับจุดจับจี้ตรงนี้โดยเฉพาะคำพูดของนงที่พูดทำนองว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนั่นคือการพูดอย่างชัดเจนว่า ก็ไม่ได้วางใจนักว่าใหม่ชาละวัน จะตรงไปตรงมากับพวกเขาหรือเปล่า นั่นคือไม่ไม่ไม่วางใจคนเป็นอวตารเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนั่นเองจึงมีการปฏิเสธที่จะไม่ให้ข้อมูลแต่ให้ใหม่ชาละวัน ไปถามกับไอ้พวยโดยตรงว่าพวยให้เปิดไหมถ้าพวยให้เปิดเขาถึงจะเปิดได้ไม่เพราะไม่งั้นเขาอาจจะโดนปัญหาเรื่อง เปิดข้อมูลของลูกความอาจจะโดนมารยาททนายไปด้วยอะไรทำนองนี้ตรงนี้เป็นจุดให้เห็นชัดเจนว่า ชัยพล ที่ผ่านมา ดิ้นรนทุกวิถีทางในการ จะฟอกขาวให้ตัวเอง ดิ้นรนถึงขนาดที่ต้องส่งข้อมูล ให้กับ อวตารให้เอาไปเขียนช่วยเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ช่วย ถ้าต้องทำในอะไรที่ไม่ค่อยสะอาดแบบนี้มันทำให้เราเข้าใจว่า เพราะเขาไม่มีทางสู้อย่างอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นคดีนี้แม้ว่าจะมีเหตุมูลเหตุจูงใจจะถูกค้นพบหรือไม่ก็ตามที จากสิ่งที่สำคัญมาก เรื่องหนึ่ง ในการ พิจารณาคดีในการจะจับตัวผู้ร้ายเนี่ยนะคะ แม้ว่าเรื่องนี้ยังไม่กระจ่างแต่ทั้งพฤติกรรม เอ่อทั้งถิ่นฐานที่อยู่ในการเกิด ช่วงเวลาเกิดเหตุ และก็จุดเกิดเหตุรวมทั้ง พยานมีคนหลายคนหัวเราะกับคำว่าประจักษ์พยานแวดล้อมประจักษ์พยานแวดล้อมก็คือว่าเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์โดยตรงแต่เขาเห็นเป็นประจักษ์พยานในเหตุการณ์ที่แวดล้อมนั่นก็คือว่าพวย ในช่วงเวลาวิกฤตอยู่ตรงจุดที่เชื่อได้ว่าน่าจะก่อเหตุได้ดิฉันจึงใช้คำว่าประจักษ์พยานแวดล้อมในภาษากฎหมายจะใช้หรือไม่ใช้ดิฉันไม่ได้สนใจหรอกค่ะดิฉันคิดว่าคำนี้จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่ใช่เหตุการณ์หลักแต่เป็นเหตุการณ์แวดล้อมในเมื่อพยานแวดล้อมยังมีประจักษ์พยานแวดล้อมมันก็ย่อมมีค่ะคือไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงนะคะ ตรงนี้ทางกฎหมายจะมีไม่มีเรียกไม่เรียกดิฉันไม่ได้สนใจค่ะดิฉันคิดว่าพูดแล้วทำให้คนที่มาฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้น ว่าอย่างพ่อแบมหรือ ยายเก็บฟืนเนี่ย ไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริงๆแต่ทำไมสำคัญ เพราะเป็นประจักษ์พยานใน เหตุที่เกิดแวดล้อม เหตุหลัก แล้วก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เชื่อ ร่วมกับอะไรอีกหลายๆอย่างว่าคนนี้ตำรวจน่าจะมาถูกทางแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นผู้กระทำผิดจริงดิฉันจึงใช้คำนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยพอมี อีกสามข้อค่อนข้างแน่นนะคะแม้ว่าข้อที่สี่อย่าง มูลเหตุจูงใจมันจะไม่แน่นเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้แน่ชัดอย่างที่บอกคนที่จะรู้คือชัยพลคนเดียวว่าวันนั้น เห็นเด็กที่ไหนและเข้าไปใกล้เด็กเพื่อที่จะ ทำอะไรหรือ แล้วทำไมถึงเกิดการพลั้งมือจนต้อง ปกปิดการพลั้งมือครั้งนั้นมันคืออะไรหรือมันเหมือนอะไรที่มันหยดเล็กนิดเดียวจริงๆถ้าแค่พลั้งมือแล้วหยุดแค่ตรงนั้นยอมรับความจริงยอมรับความผิดโศกนาฏกรรมนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่คำทำนายของหมอดูที่เขาเชื่อถือกันก็จะไม่เป็นความจริง ดังนั้น ชัยพลจึงต้องไปให้สุดแล้วก็ต้องหยุดที่สองแปดแปดอย่างแน่นอนค่ะ